สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อังคาร 21 ตุลานะครับ กลางสัปดาห์นี้มีบอลยุโรปลงเตะครบทั้ง 3 ถ้วย อาร์เซนอล แมนซิตี้ นิวคาสเซิล เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้นะครับ ส่วนลิเวอร์พูล เชลซี สเปอร์ส ลงวันพุธ ทุกทีมมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่อง เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ไปเช็คผลบอลก่อนดีกว่า เมื่อคืนนี้นะครับ มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงเตะ 1 คู่เป็นเกม Monday Night ผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดคู่แข่งทีมต่อไปของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกบุกชนะเวสต์แฮม 2-0 นะครับ กุนซือนูโน่คุมเวสต์แฮมเล่นในบ้านนัดแรกแพ้เลยนะครับ ขุนค้อนเล่นเร็ว แต่ไม่ชัวร์นะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยช่วยกันรับดีนะครับจอร์แดนเฮเดอร์สันใช้ความเก๋าคุมแดนกลางนะส่วนเควินชาเดอร์ตัวนี้จี๊ดจ๊าดทางฝั่งซ้ายนะครับ เล่นไปเล่นมาเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดกลายเป็นดีกว่า อีกอร์เตียโก้เลยยิงให้เบรนท์ฟอร์ดนำ 1-0 นาที 43 นะครับลูกนี้อัลฟองส์อาเรโอล่าประตูเวสต์แฮมปัดไม่พ้นนะ ช่วงทดเวลาก่อนจบครึ่ง อีกอร์เลยยิงเข้าอีกลูกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าล้ำหน้าซะก่อนนะครึ่งแรกเบรนท์ฟอร์ดนำ 1-0 ครึ่งหลังผึ้งยังดีอยู่นะครับเควินชาเดอร์โหม่งชนคานไปลูกหนึ่งนะครับ สุดท้ายมาได้ลูก 2 ช่วงทดเวลานะ มัตเทสเยนเซ่นนะครับลงมาปังประตูที่ 2 นาที 94 นะครับ ถูกเปลี่ยนลงนาที 90 อยู่ในสนาม 4 นาทียิงเลยนะครับสำหรับมัตเทสเยนเซ่นนะ เบรนท์ฟอร์ดบุกชนะเวสต์แฮม 2-0 ผึ้งพิฆาตชนะนอกบ้านนัดแรกในฤดูกาลนี้ อันดับขึ้นที่ 13 นะครับ 8 นัดมีอยู่ 10 คะแนน ส่วนเวสต์แฮมรองบ๊วยเหมือนเดิมนะ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย พร้อมเจอกับลิเวอร์พูลวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ เสาร์ 25 ตุลานี่แหละ จอร์แดนเฮเดอร์สันกับควีเวนเคเลอร์ครับจะได้เจอกับหงแดงทีมเก่าเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ย้ายทีมออกมานะเฮนโดในวัย 35 นี่ยังแข็งแกร่งนะครับท่านผู้ชมครับล่าสุดยังติดทีมชาติอังกฤษอยู่ ส่วนควีเวนยังเป็นควีเวนคนเดิมที่แฟนหงรู้จักนะเป็นจอมเซฟจุดโทษเหมือนเดิมนะครับไปเล่นทีมชาติไอร์แลนด์เพิ่งจะเซฟจุดโทษโรนัลโดมานะครับควีเวนเนี่ยเซฟจุดโทษ 3 ครั้งหลังสุด เซฟลูกยิงของคีเลียนเอ็มบัปเป้บรูโน่แฟร์นันด์รวมทั้งคริสเตียโนโรนัลโดนะครับสุดยอดไปเลยพ่อพาเหอะ <laughs> อ่ะถ้าเสาร์นี้ท่านผู้ชมนึกภาพดูเสาร์นี้ถ้าสมมติลิเวอร์พูลได้จุดโทษนะในเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะ แล้วถ้าพี่โมดวลกับคุยวินเนี่ยโอ้โห แฟนหงเสียวแน่นอนนะครับมันรู้ทางกันไงใช่ไหม <laughs> รอดูกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านเนี่ยเคยปราบแมนยูมา 3-1 เมื่อปลายเดือนกันยายนนะครับ ลิเวอร์พูลต้องเตรียมรับมือให้ดีทีเดียวนะครับผึ้งพิฆาตทีมนี้ต่อยเจ็บอยู่นะ <laughs> ส่วนคืนนี้มียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบบอลลีกลงเตะ 9 คู่นะครับ ทีมอังกฤษลง 3 ทีม อาร์เซนอลเจอกับแอตเลติโกมาดริดในบ้านนะครับ นิวคาสเซิลเจอเบนฟิก้าในบ้าน ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกเยือนเบียเรลของสเปนนะ คู่อาร์เซนอลกับทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดเนี่ย ปืนใหญ่เจอทีมจากสเปน 6 นัดหลังสุดชนะรวดเลยนะครับ เป็นทีมแรกในแชมเปี้ยนส์ลีกที่ทำได้นะครับ อาร์เซนอลกำลังมั่นใจสุดๆนะนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ไม่แพ้มา 8 นัดติดต่อกันรวมทุกถ้วยนะครับ คืนนี้อาร์เซนอลตั้งเป้า 3 แต้มแน่นอนนะครับ แอตเลติโกมาดริดนี่ยังไม่เคยบุกมาชนะทีมจากอังกฤษซะด้วยนะครับนะ เกมนี้ไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือ 2 กุนซือนะโดดเด่นมากนะครับ มิเคล อาร์เตต้ากับเดียโกซิเมโอเน่นะ ซิเมโอเน่นี่คือหนึ่งในกุนซือที่คุมทีมยาวนานที่สุดในลีกใหญ่ของยุโรปนะครับ ทำทีมแอตเลติโกมาดริดมา 14 ปี ส่วนอาร์เตต้าเป็นกุนซือที่คุมทีมนานสุดอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกนะครับ คุมปืนใหญ่มา 6 ปี อาร์เตต้าบอกว่าซิเมโอเน่เนี่ยเป็นบุคคลตัวอย่างที่เขายกย่องและ เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจให้ทีมนะครับ ซิเมโอเน่เนี่ยส่งพลังให้นักเตะในสนามเก่งมากเลยนะครับ อาร์เตต้าบอกยอมรับนับถือเลยในเรื่องนี้นะ โอเคในส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะบุกไปเยือนเบียเรลของสเปน เรือใบสีฟ้าน่าจะขาดแค่ 2 คนนะครับ โรดี้ เจ็บต้นขาหลัง อับดูโคเดียคูซานอฟเจ็บข้อเท้านะครับ นอกนั้นพร้อมลงหมด รยันเชกีหายเจ็บแล้วนะครับ หายเจ็บฟิตเต็มที่ 100% คืนนี้เชกีมีสิทธิ์ลงนะ เป๊ป กวาร์ดิโอลาพูดถึงเชกีว่าเป็นนักเตะพรสวรรค์สูงที่สุดคนหนึ่ง ที่เขาเคยเห็นมานะครับนะยกย่องกันขนาดนี้เลยนะ อย่างไรก็ตามครับซิตี้เนี่ยเสียวหน่อยเพราะว่าบุกเยือนทีมจากสเปนในแชมเปี้ยนส์ลีก 14 ครั้ง มีชนะแค่ 4 หนนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลจะเจอกับเบนฟิก้าในบ้านตัวเองนะครับ เบนฟิก้าคุมทีมโดยโชเซ่มูรินโญ่ เขี้ยวลากลากเขี้ยวมาจากบ้านกันเลยทีเดียวนะ <laughs> ขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยโอเค เกมนี้ต้องเช็คความฟิตซานโดโตนาลีนะครับมิดฟิลด์ตัวสำคัญนะโตนาลีป่วยนะครับ เมื่อวานนี้งดซ้อมนะ กุนซือเอ็ดดี้ฮาวพูดถึงโชเซ่มูรินโญ่นะครับ บอกว่าเป็นกุนซือที่เขาชื่นชมมาตลอด ตอนที่เขาเป็นโค้ชใหม่ๆเนี่ยเคยเจอกับทีมของมูรินโญ่อยู่บ้างนะครับ วันนี้เขาตื่นเต้นที่จะได้สู้กับจ่ามูในฐานะกุนซือเต็มตัวนะครับ สนุกแน่นะครับ คู่นิวคาสเซิลกับเบนฟิก้าเนี่ยนะ ส่วนคู่อื่นที่เหลือของแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้ บาร์เซโลนาเจอกับโอลิมเปียกอส ไครัตพบกับพาฟอสนะครับสองคู่นี้แข่ง5ทุ่ม45 เมืองไทยนะ นอกจากนั้นก็ยังมีไบเออร์เลเวอร์คูเซนพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ โคเปนเฮเกนเจอดอร์ทมุนด์ PSV ไอน์โฮเวนพบนาโปลีแซงกิลัวพบกับอินเตอร์มิลาน ทุกคู่ที่เหลือรวมทั้ง 3 คู่ที่ทีมอังกฤษลงแข่งเนี่ยเริ่มเตะตี 2บ้านเรานะครับ ทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์มีข่าวว่ากำลังจะตั้งชอนไดส์เป็นกุนซือคนใหม่นะครับท่านผู้ชมครับไดส์วัย 54 เนี่ยเคยคุมทีมเบิร์นลีย์แล้วก็เอเวอร์ตันมานะครับขึ้นชื่อเรื่องวินัยจัด นะ ทำทีมเพื่อความอยู่รอดเก่ง <laughs> สมัยเป็นนักเตะนะครับชอนไดส์เนี่ยเคยเป็นตัวเยาวชนในทีมฟอเรสต์ยุคกุนซือไบรอันคลัฟมาแล้วนะครับ เป็นแค่ตัวเยาวชนแต่ขึ้นไม่ถึงชุดใหญ่นะครับถ้าเขามาคุมทีมฟอเรสต์ก็เหมือนได้กลับบ้านอะทำฝันให้เป็นจริงนะครับได้เป็นกุนซือของอดีตต้นสังกัดตัวเองนะครับ แกรมพอตเตอร์อดีตกุนซือเชลซีและเวสต์แฮมได้งานใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอตเตอร์ตกลงคุมทีมชาติสวีเดน มาคุมแทนยอนดาวโทมัสสันที่โดนปลดนะครับ เขาจะรับงานระยะสั้นนะครับนะพอตเตอร์มีสัญญากับสวีเดนถึงเดือนมีนาคมปีหน้า ก็คือเข้ามาช่วยสวีเดนลุ้นไปบอลโลก 2026 นะครับสวีเดนเนี่ยผลงานย่ำแย่ในรอบคัดเลือกนะ แต่ยังมีลุ้นเข้ารอบบอลโลกอยู่จากโควต้าเนชั่นส์ลีกนะครับ ถ้าสวีเดนได้ไปบอลโลกพอตเตอร์ก็ได้ต่อสัญญา <laughs> ประมาณนี้นะครับคนสวีเดนรู้จักแกรมพอตเตอร์ดีนะครับ พอตเตอร์ก็รู้จักบอลสวีเดนดีมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยทำทีมออสเตอร์ซุนในลีกสวีเดนอยู่ 7 ปีนะครับ เคยเลื่อนชั้น 3 ครั้งในรอบ 4 ปีด้วยนะ ช่วงแถลงข่าวเมื่อวานนี้พอตเตอร์ speak สวีเดนคล่องปร๋อเลยนะครับแฟนบอลแบบ Amazing ทึ่งมากๆเลยจริงๆไม่แปลกเพราะว่าเขาเคยคุมทีมในสวีเดนอยู่ตั้ง 7 ปีนะครับถ้าพูดไม่ได้แปลกกว่านะครับ <laughs> มาพูดถึงเรื่องของเยอร์เกนคล็อปกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้คล็อปสร้างความฮือฮานะครับท่านผู้ชมครับไปเปิดใจในพอดแคสต์ The Diary of a CEO นะครับ พูดถึงโอกาสกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลในอนาคตว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ย มีสิทธิ์เป็นไปได้ คล็อปว่างี้นะครับ <laughs> คล็อปเนี่ยยืนยันเหมือนเดิมว่าเขาไม่มีทางไปคุมทีมอื่นในอังกฤษยกเว้นลิเวอร์พูล เพราะฉะนั้นถ้าตีความตามนี้เขาก็มีสิทธิ์กลับมา เพียงแต่ว่า <laughs> ตอนนี้เขายังไม่คิดถึงงานโค้ชแบบเมื่อก่อน เขายังสนุกกับสิ่งที่กำลังทำอยู่นะครับซึ่งก็คือการเป็นประธานฝ่ายฟุตบอลของ Red Bull นะ เขาไม่ได้คิดถึงชีวิตที่ต้องยืนตากฝนคุมทีมข้างสนาม 2-3 ชั่วโมง ไม่คิดถึงการแถลงข่าว 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ให้สัมภาษณ์ 10-12 ครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็ไม่คิดถึงการอยู่ในห้องแต่งตัวกับลูกทีมด้วยคล็อปบอกเขาเป็นโค้ชคุมทีมมาพันกว่านัด เขาไม่อยากตายในห้องแต่งตัวนักบอลนะครับเพราะว่ามันโคตรละเหม็นเลย <laughs> อันนี้คล็อปผมพูดเล่นนะ <laughs> แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับคล็อปบอกว่าเขาอายุ58 ปีละ คนอาจจะคิดว่าแก่ แต่เขาไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะจ๊ะ <laughs> เขายังทำอะไรได้อีกเยอะเลย รวมไปถึงการกลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่ง เขาเปิดกว้างสำหรับอนาคต เพียงแต่ว่าตอนนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขายังไม่คิดถึงงานโค้ชเท่านั้นเองนะครับ นะก็ปล่อยให้คล็อปสนุกกับชีวิตอีกแบบหนึ่งไปก่อนนะครับ วันหนึ่งถ้ามันมีอะไรแวบเข้ามาเนี่ย เขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ รอดูกันไปนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok พรุ่งนี้คุยต่อครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ